สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ได้เวลาให้อาหารเด็กๆแล้วครับพี่น้อง หิวข้าวแล้ว เหลียวเบิ่งหน้าพ่อแล้ว เหลียวเบิ่งหน้าแม่มาแต่นาแล้ว หิวข้าวไล่ๆไล่ๆแล้วครับพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดใจด้วยนะครับพี่น้อง ขอใจคนละหนึ่งดวงครับ เด็กๆ หิวข้าวแล้วบ่ลูก
ไปเกลือ เล่นน้ำ
เบิ่งแล้วเมื่อกี้นี่ เบิ่งเมื่อกี้กะ คนเขาว่าสิเกลือมันยังฮ้อนอยู่ ก็เลยบ่ทันเกลือเขา เลยบ่ทันเอาให้ ข้าวก็กำลังฮ้อนครับพี่น้อง เด็ก
ๆ สาไทยนอนลง
เด็กๆ หิวข้าวแล้วครับพี่น้อง
นอนลง
คุณ
สาไทยนอนลง
กินขนมนำแม่อยู่
นอนลง นอนลงดีๆ อันละแม่ เอานี่
แม่ให้ขนมอยู่ คุณ ซุมนี่เด้คือบ่ได้กินซะ
นี่เด้ เอา
โกโก้แน่
โกโก้แน่ เอาเบกแน่ เอา
โกโก้ก็หิวเป็นแน่นอนโกโก้ พี่เด๋ เพลงพินเด๋ เพลงพินคือบ่ได้กินเนาะ เพลงพินลำเพลินดิ
สวย เอาโกโก้ โอ้ ชาไทย
ใกล้ๆดี
เอาไปใกล้ให้เร็ว
พี่ สองตัว
ไปกินข้าว
พี่ อยู่พี่นอนอยู่ พี่
ไปกินข้าวไปบัดนี้
สองตัวก็อยู่พี่ครับพี่น้องนี่ ตัวนี้กาแฟไมโล ถ่ากินข้าวอยู่ครับ เดี๋ยวสิเกลือข้าวแล้ว
กินไป
ขอกินขนมนำแม่อยู่
พอแล้ว เอาง่ายๆ เหมือนอ้าย
หิวข้าวแม่มาแต่นา แล่นลัดแล้วเด้อ เพิ่นเคยได้กินขนม
ไป กินข้าวบัดนี้ ไอ้ตุ้ยตุ้ย
เดี๋ยวสิเกลือข้าวครับ อันนี้ต้มข้าวใส่โครงไก่ไว้แล้ว เย็นแล้วล่ะ เบิ่งทรง เพราะว่าเบิ่งรอบหนึ่งแล้ว รอบแรกคนไว้บ่ทันได้เย็นอยู่ สักไก่ไว้แล้ว เบิ่งต้มหม้อหนึ่ง เทื่อละหม้อครับ ต้มแต่ละเทื่อ เดี๋ยวสิไปตักให้ ตักให้ ตักให้ครับพี่น้อง แล้วก็ดี มา มานี่ มา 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 มากินข้าวมาลูกมา เลือกข้าวนี่ มาเด็กๆ มา เอ้ย หิวข้าวบ่ลูก เอา กิน นี่ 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 เอา กินลำเพลินกิน เอา มาพี่ กาแฟมากินข้าวลูก
เทคสวดๆ อยู่
หอมเถอะวะ ฮะ คือหอมเถอะ เอ้า เพิ่นถ่าอยากกินแต่โครงไก่
แม่น จบอยู่ผู้ใดก็ได้
โอ้ย กินแต่โครงไก่กูก็ทุกข์เท่านั้นแหละสู มึงยังบ่มีงานอยู่
ไผมีงานก็เอิ้นแหน่เด้อ
เอิ้นใส่เอิ้นหาแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย คันมีงานก็ได้ สิมากินแต่โครงไก่ กินแต่กระดูกนี่ กูก็ทุกข์ตายเท่านั้นแหล้ว เอา กินข้าวนี่ นี่ นี่ กินข้าว ยังอยู่ท้อง
พอ พอก่อน กินเบิดจั่งตักใหม่
พอ
เอาขึ้นรถอีแต๊กไว้
เอา
อ้าว
ถ้ากินจอบกินแต่โครงไก่เด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นจอบกินเบิ่งสิให้เบิ่ง เลือกกิน เพิ่นสิพาเดี๋ยวเลือกกินเด้ นี่ นี่ เพิ่นสิพอพุ้น เดิกๆ ก็สิแล่นกิน เดี๋ยวสิตักหัวอาหารไว้ ใส่นี่ไว้พร้อม เกลือเขาแล้วเรียบร้อยแล้วพุ้นพี่น้อง เดี๋ยวสิตักหัวอาหารใส่อันนี้ไว้ให้พร้อม เพราะว่าบางตัวมันก็บ่กินข้าวครับ บางตัวมันก็กินข้าวแล้ว กินข้าวจักหน่อยหนึ่ง ก็มากินหัวอาหารพร้อม อันนี้ก็ได้ พี่ กะละมังหัวอาหาร ย่านแต่บ่อิ่มบ่เต็ม พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย